สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีการรายงานข่าวจากสำนักข่าวเดอะไทม์ของอังกฤษโดยมีการอ้างข้อมูลจากเจ้าหน้าที่ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าขณะนี้กองทัพอังกฤษและหลายประเทศในยุโรปตะวันตกกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อสร้างหลักประกันว่ายูเครนจะยังมีอาวุธมากเพียงพอในการต่อสู้กับรัสเซียหากสหรัฐซึ่งจะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือนพฤศจิกายนนี้ยกเลิกหรือลดการช่วยเหลือด้านการทหารกับทางด้านยูเครน อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวนั้นยอมรับว่าขณะนี้อังกฤษไม่มีอาวุธเหลือเพียงพอที่จะบริจาคให้ยูเครนได้อีกต่อไปแต่ยังจะทำหน้าที่โน้มน้าวให้ประเทศอื่นส่งการช่วยเหลือทางทหารให้แก่ยูเครนต่อไป สำหรับอังกฤษนั้นเป็นประเทศที่ส่งมอบการช่วยเหลือให้แก่ยูเครนมากที่สุดเป็นอันดับสองรองจากสหรัฐอเมริกาตั้งแต่สงครามเริ่มต้นขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นอังกฤษได้ส่งยุทโธปกรณ์ต่างๆให้แก่ยูเครนเป็นมูลค่า สี่พันหกร้อย ล้านปอนด์หรือประมาณ สองแสน ล้านบาทด้วยกันด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนเองก็เพิ่งที่จะส่งสารวันขึ้นปีใหม่โดยกล่าวย้ำว่าพวกเขานั้นจะผลิตโดรนอย่างน้อย หนึ่งล้านลำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเชื่อว่าพันธมิตรชาติตะวันตกนั้นจะเริ่มส่งเครื่องบินรบ เอฟ สิบหก ให้กับยูเครนภายในสิ้นปีนี้ในขณะเดียวกันนั้นก็ยังมีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจหลังจากที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้ระบุถึงเหตุการณ์เกี่ยวกับเมืองเบลโกรอดที่ยูเครนนั้นมีการโจมตีไปก่อนหน้านี้และก็บอกว่านี่เป็นเรื่องของการก่อการร้ายและปูตินนั้นก็มีการสั่งการให้กองทัพดำเนินการจัดการกับยูเครนหนักหน่วงมากยิ่งขึ้น ล่าสุดนั้นมีการรายงานข่าวนะครับว่ารัสเซียกระหน่ำยิงขีปนาวุธใส่กรุงเคียฟและเมืองคาคีฟเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียลั่นวาจาว่าจะล้างแค้นกรณีที่ยูเครนนั้นโจมตีเมืองเบลโกรอดของรัสเซียจนมีพลเรือนเสียชีวิต ยี่สิบสี่ ราย ผู้สื่อข่าวนั้นบอกว่ารัสเซียโหมโจมตีกรุงเคียฟด้วยชุดขีปนาวุธหลายระลอกในช่วงชั่วโมงเร่งด่วนของเช้าวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่งผลให้ไฟฟ้าดับในบางพื้นที่และมีเศษซากขีปนาวุธที่ถูกยิงตกกระจายไปทั่วพื้นที่ทางด้านวิตาลีคริสโกนายกเทศมนตรีกรุงเคียฟระบุผ่านทางด้านแอปเทเลแกรมว่ามีระเบิดหลายจุดในเมืองหลวงและขอให้ประชาชนนั้นอยู่ในที่ปลอดภัยเขายังบอกว่าไฟฟ้าดับในหลายอาคารและท่อส่งก๊าซในย่านเปเซอร์สกี้ของกรุงเคียฟได้รับความเสียหายการโจมตีดังกล่าวส่งผลให้พื้นที่ส่วนใหญ่ในยูเครนนั้นส่งสัญญาณเตือนเฝ้าระวังภัยทางอากาศเป็นเวลานานหลายชั่วโมงและเกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้กล่าวถึงการโจมตีเบลโกรอดของยูเครนก็บอกว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยให้ยูเครนลอยนวลอีกต่อไปรัสเซียกล่าวว่ายูเครนเปิดฉากโจมตีเบลโกรอดจากแคว้นคาคีฟซึ่งอยู่ติดกับชายแดนรัสเซียด้านอิกอร์เทเรคอฟนายกเทศมนตรีเมืองคาคีฟกล่าวว่าคาคีฟเองก็ถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันกองทัพอากาศยูเครนกล่าวว่าได้มีการทำลายโดรนไปทั้งสิ้น สามสิบห้า ลำที่รัสเซียนั้นส่งเข้ามาโจมตีหลายเมืองในยูเครนในช่วงหลังเที่ยงคืนของวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นี่เป็นความเคลื่อนไหวสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างทางด้านรัสเซียยูเครนในข้อมูลล่าสุดที่เรียกว่ามีการรายงานข่าวกันออกมานะครับในขณะที่ทางด้านตะวันตกนั้นพยายามที่จะช่วยเหลือยูเครนอย่างต่อเนื่องแต่ว่าฝั่งของรัสเซียเองก็ถล่มโจมตียูเครนอย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกันครับ